กัมพูชาถอนอาวุธหนัก เพจดังไทยลวงตำแหน่ง ความตึงเครียดชายแดนระหว่างไทยกัมพูชากำลังปะทุอย่างไม่เคยมีมาก่อน หลังจากเหตุการณ์ถอนกำลังอาวุธหนักของกัมพูชา ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สถานการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมหรือบนโต๊ะเจรจา แต่ถูกจุดประกายจากเพจ Facebook ชื่อดังของไทย ทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งสร้างความปั่นป่วนในกัมพูชาอย่างคาดไม่ถึง ด้วยการเปิดเผยพิกัดและตำแหน่งของอาวุธสำคัญอย่างละเอียด ราวกับอยู่ในแผนที่การรบจริง เมื่อโซเชียลมีเดียกลายเป็นสมรภูมิ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กัมพูชามีการถอนกำลังอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน ทั้งปืนใหญ่อัตราจร HS-1 และจรวดหลายลำกล้อง BM-21 Type 90 ถูกเคลื่อนย้ายออกอย่างเงียบเชียบ แต่ความเงียบสงัดนั้นถูกทำลายโดยเพจทางรถไฟสายมรณะ เจ้าของเพจได้เผยแพร่แผนที่ที่ระบุพิกัดอาวุธเหล่านี้อย่างแม่นยำ รายละเอียดมุม อาคารที่เกี่ยวข้อง และตำแหน่งรวมพลของอาวุธ ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ชาวกัมพูชาอย่างมาก ผู้คนในกัมพูชาที่ติดตามข่าวสารผ่านเพจต่างๆ ถึงกับต้องชะงัก เมื่อพบว่าแผนที่นี้เผยให้เห็นทุกความเคลื่อนไหว ราวกับว่ามีสายสืบไทยแอบอยู่ในพื้นที่ ความตื่นตระหนกนี้สะท้อนความไม่ไว้วางใจต่อไทยทันที ชาวกัมพูชาหลายคนเชื่อว่า ประเทศไทยได้ส่งสายสืบเข้าไปสอดแนมพื้นที่ชายแดน เพื่อให้ทราบตำแหน่งอาวุธสำคัญ แต่ความจริงกลับน่าสนใจกว่านั้น เจ้าของเพจทางรถไฟสายมรณะ ได้เผยทีหลังว่า ตนปลอมตัวเป็นคนขายขนมเพื่อเข้าไปสังเกตการณ์เอง การปฏิบัติการสอดแนมนี้ไม่ใช่แค่การจ้องมองหรือสอดแนมธรรมดา แต่เป็นการเก็บข้อมูลเชิงลึกอย่างละเอียด และนำมาประมวลผลก่อนเผยแพร่ การลวงตำแหน่งเมื่อไทยเล่นเกมจิตวิทยา เพจดังกล่าวไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลเพียงเพื่อโชว์ แต่เป็นการเล่นเกมจิตวิทยาที่ซับซ้อน เมื่อชาวกัมพูชามองเห็นพิกัดและตำแหน่งอาวุธสำคัญ พวกเขาเชื่อว่าไทยมีสายสืบอยู่จริงๆ และเริ่มพยายามอำพรางการเคลื่อนย้ายอาวุธครั้งต่อไป ซึ่งนี่คือผลลัพธ์แรกของการเผยแพร่ข้อมูลของเพจไทย การบังคับให้กัมพูชาต้องปรับกลยุทธ์การเคลื่อนย้ายอาวุธทันที ครั้งแรกเป็นการถอนกำลังเพียง2คัน เพื่อสร้างภาพลวงตา การถอนแบบนี้เกิดขึ้นเร็ว และเจ้าของเพจไม่สามารถเก็บภาพได้ทัน แต่เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน การถอนกำลังครั้งใหญ่เกิดขึ้น เจ้าของเพจปลอมตัวเป็นคนขายขนม และสามารถเก็บข้อมูลพิกัดของอาวุธได้ครบถ้วน รายละเอียดตั้งแต่การวางอาวุธเรียงรายตามถนน การเดินตรวจอาวุธ รวมถึงกระสุนสนาม ถูกบันทึกและเผยแพร่ทันที ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ กัมพูชาต้องเฝ้าระวังพิกัดอย่างเข้มงวดทำให้การเคลื่อนย้ายครั้งต่อไปเป็นไปอย่างเงียบเชียบและซับซ้อนมากขึ้น การตอบสนองของกัมพูชา การสับขาหลอก ฝ่ายกัมพูชามีการปรับตัวทันที หลังจากการเผยแพร่ของเพจไทย พวกเขาเริ่มใช้กลยุทธ์สับขาหลอกในการถอนกำลังอาวุธ หนึ่งในตัวอย่างชัดเจนคือ การถอนกำลังอาวุธหนักครั้งที่ 3 ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันที่ 3 พฤศจิกายน กัมพูชาเลือกที่จะไม่เผยแพร่ภาพถ่าย หรือถ่ายทอดสดเหมือนครั้งก่อนทำให้เจ้าของเพจไม่สามารถเก็บข้อมูลเพิ่มเติมได้ การสับขาหลอกครั้งนี้ยังรวมถึงการไม่เปิดเผยต้นทางหรือปลายทางของการเคลื่อนย้ายอาวุธ มีเพียงภาพจำนวนจำกัดที่เผยแพร่จาก2สถานที่ ซึ่งเป็นค่ายทหารที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย การเคลื่อนย้ายครั้งนี้เป็นการถอนกำลังแบบเงียบๆและสร้างความปั่นป่วนให้ผู้สังเกตการณ์ทั้งไทยและกัมพูชา เจ้าของเพจถึงกับระบุว่า กัมพูชาอาจรู้ตัวว่าถูกสับขาหลอก แต่พวกเขาก็ยังออกอาวุธให้ทหารเห็น เพื่อให้ทหารสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือการเล่นเกมสองหน้าระหว่างความโปร่งใสและการลวงตา ความตึงเครียดในเชิงข้อมูลข่าวสาร สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่า ข้อมูลข่าวสารในยุคดิจิทัลสามารถเป็นอาวุธได้ เพจหนึ่งสามารถสร้างความตื่นตระหนก และบังคับให้กองทัพปรับตัว เพียงการเผยแพร่พิกัดอาวุธสำคัญ กัมพูชาถึงกับต้องออกมาตรการเตือนกำลังพล ให้ระมัดระวังการตรวจสอบพิกัด และมีการติดตามข้อมูลจากเพจอย่างใกล้ชิด การเคลื่อนไหวของเพจไทยยังสร้างความสนใจในระดับประชาชนทั่วไป ชาวกัมพูชาที่ติดตามเพจต่างๆ หวาดระแวงว่าประเทศไทยมีสายสืบในพื้นที่จริงหรือไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องของการถอนกำลังอาวุธเท่านั้น แต่เป็นการเล่นเกมจิตวิทยาและข่าวสารที่ล้ำลึกถึงระดับประชาชนทั่วไป บทเรียนจากสมรภูมิออนไลน์ 1. เพจโซเชียลมีเดียสามารถเป็นตัวเร่งความตึงเครียดทางทหารได้ ข้อมูลที่เผยแพร่แม้เพียงแค่พิกัดหรือภาพถ่าย สามารถทำให้ประเทศหนึ่งต้องปรับแผนการปฏิบัติการ 2. การปลอมตัวและสอดแนมเชิงลึกยังคงได้ผล การปลอมตัวเป็นคนขายขนมของเจ้าของเพจ เป็นตัวอย่างของการเก็บข้อมูลเชิงลึกที่เกินคาด 3. การลวงตำแหน่งและสับขาหลอกเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลัง ฝ่ายกัมพูชาปรับตัวโดยไม่เปิดเผยต้นทางหรือปลายทางของการเคลื่อนย้ายอาวุธ เป็นตัวอย่างที่ดีของการป้องกันการตรวจสอบจากภายนอก 4. การสื่อสารและการตรวจสอบข้อมูลแบบเรียลไทม์สามารถสร้างผลลัพธ์ทางยุทธศาสตร์ การเผยแพร่ข้อมูลพิกัดอาวุธสำคัญในช่วงเวลาที่เหมาะสม ส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามต้องใช้มาตรการตอบสนองทันที ความเป็นไปได้ในอนาคต การเคลื่อนย้ายอาวุธหนักของกัมพูชาในอนาคตจะเป็นไปอย่างระมัดระวังมากขึ้น การเผยแพร่ข้อมูลโดยเพจไทย อาจทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องสร้างกลยุทธ์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นกว่าเดิม ขณะเดียวกัน การตรวจสอบข้อมูลและการสอดแนมจากฝ่ายไทย ก็อาจต้องพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้โดยไม่ถูกจับได้ ความตึงเครียดชายแดนในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าในโลกยุคใหม่ ความสามารถในการจัดการข้อมูลข่าวสาร และการเล่นเกมจิตวิทยา สามารถสร้างผลกระทบได้เทียบเท่ากับกำลังทหารจริง การเคลื่อนย้ายอาวุธหนักอาจเป็นเพียงฉากหลังของเกมข่าวสาร และการสอดแนมที่ซับซ้อน สรุป เหตุการณ์ถอนอาวุธหนักของกัมพูชา และการเผยแพร่พิกัดโดยเพจไทย ทางรถไฟสายมรณะ เป็นตัวอย่างชัดเจนของยุคสงครามข้อมูลสมัยใหม่ เพจโซเชียลมีเดียสามารถเป็นสมรภูมิที่มีผลต่อการตัดสินใจของกองทัพจริง ๆ การเผยแพร่พิกัดอาวุธไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการสอดแนม แต่เป็นเกมจิตวิทยาที่บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว ชาวกัมพูชาเองถึงกับหวาดระแวงและปรับตัวต่อการเคลื่อนย้ายอาวุธครั้งต่อๆไป การสับขาหลอก การไม่เผยแพร่ภาพ และการจัดวางอาวุธแบบเงียบๆ เป็นตัวอย่างของกลยุทธ์การตอบโต้ที่ทรงพลัง ทั้งหมดนี้เกิดจากที่ข้อมูลข่าวสารถูกใช้เป็นอาวุธ และเพจหนึ่งสามารถพลิกโฉมเกมได้อย่างเหนือชั้น นี่คือโลกใหม่ของสงครามชายแดนยุคดิจิทัล ที่สมรภูมิไม่ได้อยู่ที่ดินแดนเพียงอย่างเดียว แต่ขยายไปยังโลกออนไลน์ ที่ซึ่งพิกัดอาวุธและโพสต์บนเพจเดียว สามารถสร้างความปั่นป่วน และปรับยุทธศาสตร์ของประเทศได้ทั้งหมด
โลกออนไลน์และสมรภูมิชายแดนกำลังผสานกันจนแทบแยกไม่ออก ความปั่นป่วนจากการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักของกัมพูชา ไม่ได้จบลงเพียงแค่การถอนกำลัง หรือการสับขาหลอก แต่ได้กลายเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารที่ดุเดือดเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เจ้าของเพจทางรถไฟสายมรณะ ไม่ได้ทำเพียงแค่โพสต์แผนที่หรือภาพถ่าย แต่สร้างยุทธวิธีที่ซับซ้อน ทั้งการปลอมตัว การสังเกตการณ์และการวิเคราะห์เชิงลึก เขาไม่ได้หยุดเพียงแค่การระบุพิกัดของปืนใหญ่อัตราจร HH1 หรือจรวดหลายลำกล้อง BM21 Type 90 แต่ทำให้ผู้ชม และฝ่ายกัมพูชาเกิดความเชื่อว่าไทยสามารถเห็นทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา ผลลัพธ์นั้นรุนแรงเกินคาด กองทัพกัมพูชาเริ่มใช้มาตรการเข้มข้น ทั้งการถอนกำลังแบบเงียบ การสับขาหลอก และการจำกัดการเผยแพร่ภาพข่าว การเคลื่อนย้ายอาวุธในครั้งที่ 3 จึงเกิดขึ้นอย่างลับสุดขีด ไม่มีถ่ายทอดสด ไม่มีภาพถ่ายที่สามารถระบุตำแหน่งได้ การสับขาหลอกนี้สร้างความปั่นป่วนในหมู่ผู้ติดตาม ทั้งชาวกัมพูชาและผู้ชมไทยที่รอดูเหตุการณ์ การถอดรหัสเกมจิตวิทยา นี่ไม่ใช่แค่สงครามชายแดน แต่เป็นสงครามเกมจิตวิทยา ระหว่างเพจโซเชียลมีเดียกับกองทัพ ผู้เขียนเพจใช้วิธีการที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูง คือการปลอมตัวเป็นผู้สังเกตการณ์ขนมไข่เต่า และเข้าพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถเผยแพร่พิกัดอาวุธสำคัญได้อย่างรวดเร็ว ฝ่ายกัมพูชาไม่อาจนิ่งเฉย พวกเขาเริ่มสับขา หลอกล่อ และเปลี่ยนรูปแบบการถอนกำลังอาวุธอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความไม่แน่นอนต่อฝ่ายที่ติดตาม การสับขาหลอกนี้ไม่ใช่แค่ยุทธศาสตร์ทางทหาร แต่เป็นเกมชิงไหวชิงพริบ ระหว่างข้อมูลข่าวสารและการปฏิบัติการจริง สมรภูมิออนไลน์ ยุทธศาสตร์ใหม่ ปรากฏการณ์ครั้งนี้ย้ำชัดว่าในยุคดิจิทัลโซเชียลมีเดียสามารถเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ได้ การโพสต์พิกัดเพียงไม่กี่จุด สามารถสร้างความหวาดระแวง และบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามปรับตัวในทันที ไม่ว่าจะเป็นการถอนกำลังอาวุธ การสับขาหลอก หรือการเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนย้ายอาวุธ ยิ่งไปกว่านั้น ความตื่นตระหนกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในกองทัพหรือรัฐบาล แต่แพร่ไปถึงประชาชนทั่วไปที่ติดตามเพจและข่าวสาร การสร้างความเชื่อว่ามีสายสืบไทยอยู่ในพื้นที่ ส่งผลให้ชาวกัมพูชาเกิดความวิตกกังวลและระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นี่คือการพิสูจน์ว่าโลกยุคใหม่ของสงคราม ไม่ได้จำกัดอยู่ที่สมรภูมิหรืออาวุธจริง แต่ขยายเข้าสู่ข้อมูลข่าวสาร ที่สามารถสร้างผลกระทบเทียบเท่ากับกำลังทหาร บทเรียนเชิงยุทธศาสตร์ 1. ข้อมูลข่าวสารสามารถเป็นอาวุธได้ การเผยแพร่พิกัดและตำแหน่งอาวุธเพียงไม่กี่จุดทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องปรับยุทธศาสตร์ทันที 2. การปลอมตัวและสอดแนมเชิงลึกสร้างผลลัพธ์ที่เหนือคาด การปลอมตัวเป็นผู้ขายขนมไข่เต่าของเจ้าของเพจทำให้สามารถเก็บข้อมูลที่แม่นยำกว่าการสอดแนมแบบทั่วไปหลายเท่า 3. การลวงตำแหน่งและสับขาหลอกทำให้ฝ่ายตรงข้ามปั่นป่วน การเคลื่อนย้ายอาวุธแบบเงียบ การไม่เผยแพร่ต้นทางหรือปลายทางทำให้เกิดความไม่แน่นอนสูง 4. เกมจิตวิทยาและการสื่อสารแบบเรียลไทม์มีอิทธิพลเทียบเท่ากับอาวุธจริง การจัดการข้อมูลและเผยแพร่ในจังหวะที่เหมาะสม สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ การต่อสู้ที่เหนือกว่าพื้นดิน สิ่งที่เกิดขึ้นในชายแดนไทยกัมพูชา แสดงให้เห็นว่าสมรภูมิออนไลน์เป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญ การเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียล สามารถบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามปรับตัวได้เหมือนอยู่ในสนามรบจริง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายอาวุธ การจัดแถว หรือการตรวจตรากำลังพล เพจไทยสร้างความตื่นตระหนกให้กัมพูชา และบังคับให้พวกเขาต้องคิดใหม่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายกำลังอาวุธหนัก การระมัดระวังที่เพิ่มขึ้นนี้จะส่งผลต่อการวางแผนในอนาคต และสร้างผลลัพธ์ทางยุทธศาสตร์อย่างยาวนาน สรุปแบบเท่ๆ สงครามชายแดนยุคใหม่ ไม่ได้เกิดจากปืนใหญ่หรือจรวดหลายลำกล้องเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพิกัดที่เผยแพร่บนเพจ จากคนที่ปลอมตัวเป็นคนขายขนมไข่เต่า จากคนที่สามารถเปลี่ยนข้อมูลธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธ เป็นเกมจิตวิทยาที่บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องปรับตัว เพจเดียวสามารถสร้างความปั่นป่วนให้ทั้งประเทศ กองทัพต้องเฝ้าระวัง ประชาชนต้องหวาดระแวง และสงครามก็เปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิม โลกยุคใหม่ของสงครามชายแดน คือการต่อสู้ของข้อมูล ข่าวสาร และการสื่อสารแบบเรียลไทม์ เพจทางรถไฟสายมรณะ ไม่ใช่เพียงแค่เพจ Facebook แต่คือสมรภูมิที่เคลื่อนไหวด้วยคำสั่ง พิกัดและโพสต์เดียวที่พลิกเกมได้ทั้งชาติ นี่คือยุคใหม่ของสงครามชายแดนยุคดิจิตอลที่สมรภูมิไม่ได้อยู่ที่พื้นดิน แต่ขยายไปในโลกออนไลน์ ที่ช่องโพสต์เดียวสามารถเปลี่ยนยุทธศาสตร์ประเทศ และทำให้ทั้งโลกต้องจับตามอง เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ